คลิปหลุดกลางงานดีเบตแบบเนี้ยคนแชร์เป็นแสนแล้วนะบัว
เป็นไปได้ยังไงอ่ะฉัน
นี่แกเคยเห็นคลิปนี้แล้วเหรอ
โอ๊ยปิดเครื่องได้แล้วลูกแม่ปวดหัว
แม่ ลินเห็นแล้วนะว่าแม่เขาลบคลิปนั้นไปแล้วอะ
ใช่เหรอพี่แป้งเสียงคล้ายหรือเปล่า
ใช่สิฉันว่าใช่แกว่าใช่ไหมล่ะ
ใช่ฉันว่าใช่นะเสียงคล้ายหรือเปล่า
ใช่
มีอะไรกันเหรอดาราคนไหนเลิกกันอีก
พี่สา รองผู้ว่าวสันต์บุรีเป็นสามีเก่าเพื่อนพี่สาใช่ไหมคะหนูจำได้
ใช่ ทำไมเหรอ อีเม่ทำอะไรอีก
ติดเทรนด์ Twitter ค่ะพี่ช่วยฟังหน่อยสิว่าใช่เสียงเขาหรือเปล่าอ่ะ confirm หน่อย
โอ้ยแค่ประโยคที่พูดอ่ะชัดซะยิ่งกว่าชัดละ
ผมขอบคุณท่านมากนะครับที่วันนี้ให้ผมได้เข้าพบ
ได้ข่าวว่าทำงานกับท่านผู้ว่าแล้ว
ครับผมมารับหน้าที่เป็นรองผู้ว่าที่วสันต์บุรีได้2 ปีแล้วครับ
เก่งนะ
ป้าน่ะผิดหวังจริงๆนะรองเมธที่ป้ารู้จักเขาเป็นคนดีมากเข้าใจชาวบ้านใครขาดเหลืออะไรเขาช่วยหมดเลยนะตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่ที่เนี่ย ที่นี่พัฒนาขึ้นเยอะเลย
รันไปทุกวงการเลยเนาะทั้งวงการนอกใจเมียทั้งการเมือง ไม่แปลกใจเลยวะ
ไม่น่าล่ะเจ้าสัวถึงยอมให้ลูกสาวแต่งงานด้วยอ่ะผลประโยชน์เต็มๆไปเลยนะ
จริง
นี่ พวกที่ประมูลนี่นั่นในท้องถิ่นเนี่ยนะบอกเลยว่าสบาย ฉันจะบอกให้ฟังนะว่ามันว่าไม่ได้เลยแก แกรู้ไหมว่าการเมืองท้องถิ่นเนี่ยนะสูบเงินทีสอยเงินทีเนี่ยเป็นร้อยๆล้านเลยนะแก
ทีมของพี่นกไปดักรองผู้ว่าที่ศาลากลางแล้วค่ะส่วนหนูเนี่ยย้ายมาอยู่ที่หน้าบ้านเจ้าสัวตอนนี้ยังไม่มีใครออกมาเคลื่อนไหวอะไรเลยค่ะพี่
แกว่าใช่ปะล่ะ
มาแล้วไง
บัว บัว แกให้มันดูดิ แกเห็นคลิปนี้ยังอ่ะ
คลิปอะไรเหรอครับ สวัสดีครับนาสานาเดียครับ
อ๋อ คลิปนาเต้น TikTok อ่ะอยากดูไหม แล้วน็อตเป็นไงบ้างอะโอเคขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วครับ
เออจริงนี่แกก็ไม่น่าถามหลานเลย
ลืม
นี่โน้ต งั้นโน้ตเข้าไปพักก่อนนะลูกนะ แต่แม่ให้เล่นเกมในแค่ชั่วโมงเดียวนะ จะได้พักเยอะๆหายเร็ว
ครับ แม่ครับ ทำไมพ่อไม่เห็นมาเยี่ยมหนูที่โรงพยาบาลเลยคะ แม่ไม่ได้บอกพ่อหรอคะว่าหนูเข้าโรงพยาบาล
โน้ตอยากให้แม่บอกไหมล่ะ
ไม่เป็นไรครับ หนูแค่ไม่อยากให้แม่โกรธพ่อ ตอนอยู่บ้านนั้นพ่อเขาก็ดูแลหนูดีที่สุดแล้วครับ
ไปพักเถอะ
ลูกชายคนรองผมเนี่ย กำลังจะลงเลือกตั้งสมัยหน้า
งั้นผม จะลองคุยกับชาวบ้านให้ดีไหมครับ
คลิปหลุดการงานดีเบตแบบเนี้ยคนแชร์เป็นแสนแล้วนะบัว
เป็นไปได้ยังไงอ่ะฉัน
นี่แกเคยเห็นคลิปนี้แล้วเหรอ
ฉันส่งคลิปนี้ให้คนที่ศาลากลางที่เคยทำงานกับเมธอ่ะคือฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วเมธเป็นคนยังไง
ทำไงตอนนี้คนรู้ทั้งประเทศแล้วเว้ย
นี่แปลว่าคนที่ศาลากลางต้องเป็นคนปล่อยคลิปแน่ๆเลยอะแล้วตอนนี้คนที่โดนถล่มไม่ใช่แค่เมธคนเดียวแล้วนะพวกวสันต์วานิชก็โดนถล่มกันทั้งบ้านเลยแก
ภาวนาว่าอย่าให้คนรู้เลยว่ามันหลุดมาจากแกไม่งั้นแกซวยแน่ๆเลยอะ